สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ แฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีนะคะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ FC นะคะ ทุกท่านเป็นแฟนคลับแฟนช่องรุ่งพรเทวีพารวยนะคะเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เราก็มาตามต่อกันเลยนะคะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้นนะคะมาตามต่อกันเลยสูตรที่6ค่ะ สูตรที่6อยู่ใส่มา ค่ะสูตรที่7เห็นแล้วนะคะ สูตรที่7ท่านเห็นแล้วนะคะอยู่หน้าจอเลขเด่น1079นะคะงวดนี้จะมีไหม9เลขเด่น1079อย่าลืมนะคะว่างวดนี้เป็นเลขสัญจร ส่วนมากมันจะเป็นเบิ้ลเป็นหามนะคะก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะคะ เสียวๆอยู่เหมือนกันนะคะสูตรที่5ก็1079เลข3ตัวบนก็มี7 19 170และ901และ097นะคะพิจารณาดูค่ะแคปเอาไว้ก่อนนะคะแคปไว้ก่อน จะได้เป็นหลักฐานยืนยันว่า แคปเอาไว้จะได้มีหลักฐานพยานที่เรามั่นใจว่าเราได้แคปเอาไว้แล้ว ว่าเข้าจริงหรือไม่จริงเราจะได้ทราบนะคะ ทีนี้เราก็มาตามสูตรที่6กันเลยค่ะ มาตามสูตรที่6กันเลยนะคะ สูตรที่6เลขเด่นคือเลขอะไรนะคะ เลขเด่นสูตรที่6นะคะ งวดนี้ หลายสำนักหลายสถานที่เลขดุงเลขดังเลขมาจากซ้ายขวาหน้าหลังก็มาเยอะนะคะ เป็นจิตพอดีก็ทำไปตาม ความคิดของตัวเองนะคะทำไปตามความคิดของตัวเอง ทำไปตาม ความมั่นใจของตัวเองว่าเลขนั้นจะมีเลขนี้จะมีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ยาย่านอนอยู่ตรงไหนเนี่ย ฮะ เสียงอยู่ตรงไหน ยาย่า เสียงนอนอยู่นู่นเลย โอ้มึงหายใจแรงแต่ลูก โอ้ยหายใจแรงเลยนี่แม่ได้ยินเสียงแม่ก็เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงยาย่าเขาหายใจ <laughs> นะคะ ทีนี้เราก็มาทำกันเลยค่ะ มาทำสูตรเด็ดกัน ทีนี้อันนี้นะคะอันนี้ จะเป็นสูตรที่ FC จำได้ไหมคะที่เป็นสูตร เนี่ยค่ะ เป็นสูตร5ตัว มาครบ3ตัวบนเนี่ยนะคะสูตรที่1กับสูตรที่2ของงวดที่ผ่านมาเข้าสูตรที่2สูตรที่1ไม่เข้าวันนี้เย็นจิตจะมาทำสูตรนี้ค่ะจะมาทำสูตรนี้จะมาทำสูตรนี้ นะคะจะมาทำสูตรเด่น5ตัวบนเนาะ เนี่ยเสร็จสูตรเด่น5ตัวบนอ่ะถ้างั้น สูตรเด่น5ตัวบนเดี๋ยวเอา ไอ้นี่มาก่อนเอาหนังสือมาก่อนมานะคะ สูตรเด่น5ตัวบนค่ะสูตรที่6เอาไว้ก่อนนะ มาทำสูตรที่7ไอ้สูตรที่1เด่น5ตัวบนก่อน นะคะทำสูตรที่1เด่น5ตัวบนก่อน สูตรที่2ทำไปแล้วทำสูตรที่1ก่อนนะคะมันจะได้เสร็จเป็นไอ้ ทุกๆสูตรไปทุกอันไปนะคะเด่น5ตัวบนนะคะเด่น5ตัวบน อ่ะเด่น5ตัวบนค่ะ นะคะเด่น5ตัวบน เรามาทำสูตรที่1มันจะได้หมดไปมันมีแค่สูตรมันมีแค่2สูตรนะคะ มีสูตรที่1กับสูตรที่2เท่านั้นค่ะ ไม่มีเลข2ตัวบนล่างนะคะไม่มีนะคะ เน้นไปที่3ตัวค่ะ เอาสูตรนี้ก่อนนะคะเอาสูตรที่1 5ตัวก่อนนะคะ11 มิยอเนาะ นะคะ เอาสูตรเด่น5ตัวบนก่อนนะคะ สูตรเด่น5ตัวบนนะคะก็จะมี งวดนี้จะยังอยู่ไหมนะคะงวดนี้จะมาไหมจะอยู่ไหมเลข ไม่มีเลข2ตัวนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ไม่มีเลข2ตัวค่ะ 95 92 95 92 97 90นะคะ92 97 90เลขเด่น5ตัวบนนะคะ ดูไปด้วยกันเลยนะคะถ้าอาจจะพิจารณาไปด้วยก็ได้เนาะ <laughs> ค่ะ นี่ไม่เกี่ยวนะคะนี่95 92 97 90นะคะแล้วก็มา52นะคะ52นะคะ57 50ค่ะ27 20 70นะคะ57 50 27 20 70นะคะ57 50นะคะ27 20 70ค่ะ เราทำเสร็จแล้วอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็มา ตัดเลยค่ะ มาตัดเลขเบิ้ลเลขหามออกนะคะ ทำไปตามสูตรนะคะ FC ที่รักทุกๆท่าน ส่วนมันจะเข้าหรือไม่เข้านั้น เย็นจิตก็ไม่ทราบนะคะ <laughs> ว่าหวยจะเข้าไหม เนี่ยมันมีอย่างนี้นะคะนี่คือเลขที่เรา นำมานะคะ หน้า9เราก็ตัด95 92 97 90ออกหน้า5เราก็ตัด95 25 75 05หน้า2เราก็ตัด92 52 72 20ตัดทิ้งไปหน้า7เราก็ตัด97 57 27 07หน้า0เราก็ตัด90 50 20 70ทิ้งไปค่ะ นะคะทีนี้เราก็มาเอาเฉพาะตัวที่ไม่เบิ้ลไม่หามนะคะ เอาไม่เบิ้ลไม่หามนะคะ อะไรแล้วก็ นะคะเลขเด่นนะคะ มาเลยทีนี้เราก็3ตัวบนนะคะ เราก็จะมานะคะ งวดนี้ 9 5 2 นะคะ 9 5 2 9 5 7 เราก็มาตัดทิ้งนะคะ 9 นี่นะคะ ดูนะคะ 9 5 2 5 9 2 2 5 9 แล้วก็ 9 5 7 9 5 7 7 5 9 5 7 9 อันนี้นะคะ 2 2 7 9 2 7 9 2 0 5 นะคะ 2 7 9 7 7 2 9 9 2 7 นะคะ แล้วก็ 2 0 5 2 0 5 0 2 5 5 2 0 5 นี่นะคะ แล้วก็จะมา 7 เอาไหน 7 7 0 5 7 0 5 705 นะคะ 705 075 507 702 027 207 นะคะ แล้วก็มา 0 0 5 9 059 509 905 092 290 902นะคะ แล้วก็มา5อะไรเอ่ย527 527 725 275แล้วก็จะเหลือตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นค่ะ มาอีกสักตัวหนึ่ง079นะคะ ก็จะมา079 790แล้วก็970นะคะ เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย ส่วนจะเข้าหรือไม่เข้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะสาวดำก็ทำไปตามที่ ตามสูตรที่ทำที่คัดมาที่เลือกมานะคะ ทีนี้เราก็มาตีกรอบเพื่อให้มันได้ดูสวยงามนะคะ โอเคจะนี่นะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะอันนี้มันจะนะ โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะนี่คือสูตรงวดประจำวันที่1พฤษภาคมพ.ศ. 2500ขอโทษจ้ะวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2567ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่1ค่ะสูตรที่1นะคะ เด่น5ตัวบนนี่ สูตรที่1นะคะ สูตรที่1ค่ะ มี2สูตรมีสูตรที่1และสูตรที่2สูตรที่2ทำแล้วนะคะอยู่ไหนเอ่ย สูตรที่2อยู่ไหน ให้ท่าน จะได้ท่านจะได้แคปเอาไว้ให้มันตรงตามนั้นนะคะเราสูตรที่2เมื่อกี้เอาให้ดูไปแล้วนะพูดถึง ของงวดนี้นะคะ ของงวดนี้เด่น5ตัวเด่น4ตัวบนทำได้5สูตรแล้วนะคะเหลือ5สูตร ให้ลงไปแล้วอันนี้สูตรเด่น5ตัวบนมีแค่2สูตรนะคะมีสูตรที่1และสูตรที่2นี่ค่ะ อันนี้สูตรที่2นะคะ แคปไว้ก่อนนะแคปไว้ก่อนอันนี้สูตรที่2นะคะมีแค่2สูตรนะคะ สูตรที่2เลขเด่น0 0เลขเด่น6 7 0 3 5สูตรที่1เลขเด่น9 5 2 7 0แคปหน้าจอไว้นะคะแคปไว้ค่ะมีแค่2สูตรเท่านี้นะคะเข้าใจกันตรงตามนี้เนาะ มีแค่2สูตร สูตรที่1และสูตรที่2นี่สูตรที่2ค่ะขอทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ